Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดนะครับน้องๆและสำหรับ อี พี นี้บังเอียดก็จะมา มันจะมาขี้โม้หน่อยครับทุกคนหรือว่าจะมาบอกเคล็ดลับในการขึ้นแดงของบังเอียดนะครับเพราะว่าบังเอียดก็เล่นเกม Free Fire ยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับแต่บังเอียดก็สามารถขึ้นแดงได้ สามซีซั่นแล้วนะทุกคนถ้าใครไม่เชื่อก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ คือบังเอียดคือ rank ต่ำสุดของบังเอียดก็คือ Diamond สองนะครับแล้วก็ Diamond ไอ วี ไอ วี แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นแดงหมดเลยนะครับทุกคนคือแบบบังเอียดเก่งอะครับน้องๆคือนี่คืออาจารย์บังเอียดนะครับคนที่ยืนอยู่ซ้ายมือบังเอียดเนี่ย ที่นมโตๆใหญ่ๆเนี่ยที่เสื้อแดงเนี่ยครับทุกคน เขาก็คือบังลิกนั่นเองบังลิกแนะนำตัวหน่อยครับ ดีมากบังลิกบังลิกทำไงบังเอียดถึงได้ขึ้นแดงบังลิก โอ้โหจัดอะบังลิกโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้บังเอียดจะสอนทำบัคไปในตัวด้วยนะครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับ เอฟ ซี บังเอียด อยากให้บังเอียดสอนทำบัคไงคือแบบคือบางช่วงก็เขาก็ไม่กล้าสอนนะครับกลัวจะกลัวจะเจอโดนแบนนะครับแต่บังเอียดได้โทรคุยกับ จี เอ็ม แล้วนะครับ จี เอ็ม บอกว่า เป็นทฤษฎีทางการเรียนการสอนจะไม่โดนแบนนะครับน้องๆ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่สิบเก้าใช่ไหมบังลิก ซีซั่นที่สิบเก้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวบังเอียดจะมาขึ้นแดงเพราะว่าเขาเพิ่ง re-rank ไปได้ยังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะครับ ตอนนี้บังเอียดก็ จะขึ้นแดงโชว์น้องๆในคลิปนี้เลยนะครับคลิปเดียวเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเน็ตอาจจะช้าหน่อยเพราะว่า ยังไม่ได้จ่ายค่าเน็ตสองเดือน แล้ว วัสัน อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์เยอะๆนะครับน้องๆเพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียดนะครับ ถ้าอยากให้มีคลิป Free Fire นะครับน้องๆ ก็ต้องกดไลค์เยอะๆนะครับมันจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป Free Fire ดู map ก่อนนะครับบังเอียดจะโดดลงตรงไหนนะครับน้องๆตามไปดูนะครับ ส่วนมากบังเอียดจะโดดลงตรงไม่บอกนะครับเพราะว่าถ้าน้องๆรู้ เดี๋ยวน้องๆจะตามมายิงบังเอียดเพราะบังเอียดไม่จริงน้อง ใช่เดี๋ยวน้องๆตามมายิงบังเอียดตอนบั๊กอยู่นี่มั่วเลยนะ คือปกติบังเอียดไม่ไม่บั๊กนะครับทุกคนทุกทีบังเอียดรู้ดี อันนี้คือบังเอียดทำเป็นการเรียนการสอนทฤษฎีให้น้องๆไง นี่นะครับวิธีการลงแบบเป๊ะๆลงปุ๊บได้ปืนแล้วก็ไม่โดนยิงไงทุกคน นี่ แล้วก็บังเอียดไม่มีนู้นด้วย เน็ตมันอาจจะ ping หน่อยๆนะครับทุกคนเพราะว่านั่นแหละมันเพิ่งเน็ตออกไป กระโดดนะครับนี่คือ step การเล่นของบังเอียดทุกคนได้เห็นนะก็คืนนี้นี่แหละ เพราะว่าคลิปก่อนๆน้องๆจะเห็นบังเอียดขับรถนะครับ นะครับการกระโดดการอะไรนี่คือแบบ ทุกอย่างนี่คือเป๊ะหมดนะครับคือถ้าเราพลาดแม้แต่นิดเดียวเราก็อาจจะโดนยิงตายนะครับทุกคน โอ้โหเก็บครับบังเอียด ไอวอครับอืม สวย เป็นชาร์จของฟูลแล้วบางนี้ของฟูลแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำบัคให้น้องๆดูนะครับในคลิปนี้ก็น้องๆสามารถทำตามได้ในการเรียนการสอนนะครับแต่ไม่แนะนำให้เอาไปใช้จริงนะครับเพราะว่าอาจจะไปเจอบังเอียดก็ได้นะครับทุย บังเอียด วัดสั้น นี่โอ้โหปืนรักของบังเอียดไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่า เอ เอ็น ดีกว่าบังเอียดชอบ เอ เอ็น นี่นะครับกดวิ่งนะครับกดวิ่งค้างไว้นะครับปิดเน็ตนะครับทุกคน ปิดเน็ตนะครับ แล้วก็วิ่งออกไปเลยนะครับทุกคน วิ่งออกไปโค้งเข้ามาในนิดหน่อย ซัดตรงไปเลยนะครับผม วิ่งตรงไป วิ่งตรงไปแล้วก็เปิดเน็ตตรงนี้นะครับทุกคนปึ๊บ นี่นะครับนี่ครับเจอบังเล็กนั่งมองอยู่ตรงนั้นนะครับ ทีนี้เราก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันพอเน็ตมาเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปอยู่ในถังน้ำมัน แล้วเราก็กดย่อนะครับ ย่อแล้วก็เดินไปข้างหน้า จนกว่ามันจะกระตุกหนึ่งทีนะครับทุกคนปึ๊ดกระตุกแล้วก็เรากลับมาที่เดิม แล้วก็เราก็มายืนรอๆนี่ แล้วก็เราโชว์ท่าหน่อย เย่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  โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีในการบัค บังลิกกลับมาได้ยังบังลิกโอ้บังลิกก็เน็ตหลุดนะครับ บังลิกก็สองเดือนเหมือนกันนะครับที่ยังไม่ได้จ่ายค่าเน็ตนะครับ เดี๋ยวดูนะครับบังลิกเข้ามาแล้วครับตอนนี้โอเคนะครับผม โอเคนะครับบังลิกมากินน้ำชากับบังเอียดหน่อยดิ มีมีท่ากินน้ำชาไหม เอาหนึ่งสองสาม เอามีแต่ท่าตีลังกาเหรอบังลิก อ๋อก็จะเล่นท่านี้ใช่ไหมโอเคจัดไปบังลิกเอา เออ เอาท่าหัวใจดีกว่าเอาท่าหัวใจดีกว่าบังลิกท่าหัวใจท่าหัวใจ สวยเลยบังลิกออกไปแต่ท่าหัวใจก่อนไป นี่เธอเธอเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ทำบักวะสั้น ไม่ได้นะเรามีแฟนแล้วนะเธอให้ดอกไม้เราไม่ได้นะ โอเคท่านี้เราก็ ก้มทันทีเลยครับ เธอไม่เอานะติดเหลืองนะไม่เอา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 ติดเหลืองไม่เอาไม่เอา อืด คารวะ เดี๋ยวเรามาเช็ควงกันนะครับว่าเราอยู่ในบัคดีไหมนะทุกคน ก็สุดยอดเลยครับรอบนี้มันก็ วงสวยเหมือนกันนะครับ คือถ้าเราไปบักตรงนี้มันก็จะดีเหมือนกันนะครับบ้านเอลนะครับมันก็จะติดกลางวงเยอะกว่าตรงนี้แต่ว่าบังเอียดขี้เกียจ ย้ายที่นะครับ เพราะว่าอาจจะโดนหลอยได้นะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นทฤษฎีในการเรียนการสอนนะครับ แต่บังเอียดจะใช้ในการเก็บแต้มตาสุดท้าย ไม่น่าจะโดน จี เอ็ม แบนนะครับ จี เอ็ม ได้เห็นคลิปนี้ก็อย่าโดนอย่าแบนบังเอียดนะเพราะบังเอียดคือ ทำคลิปเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับไม่แนะนำให้แบนรหัสบังเอียดนะครับ ก็ขอบคุณ จี เอ็ม ล่วงหน้านะครับที่ไม่แบนรหัสบังเอียดกับบังนิกนะครับผม คือเราสองคนไม่ได้เล่นโปรนะครับเราแค่เน็ตหลุดกันทั้งสองคนเพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าเน็ตนะครับ ทุย คือไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์นะครับทำเสียงเอฟเฟกต์เองหมดเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของการบั๊กนะครับทุกคนมันก็ เนี่ย มันก็ต้องรอรอรอ แต่ว่ามันก็ต้องรอเหมือนกับคนที่ไม่บั๊กนั่นแหละครับมันคือเวลามันก็เท่ากันนะครับ แต่บั๊กมันดีหลายอย่างนะครับทุกคนคือเราไม่โดน ยิงนะครับ ไม่โดน dead zone ไม่โดนไม่โดนเหี้ยอะไรเลยครับ โดนอย่างเดียวครับโดนโปรแดกครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ตานี้บังเอียดจะขึ้นแดงไหม แล้วก็บางนิกก็จะขึ้น ไอ วี หรือไม่ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ อะไรนะบางนิก อ๋อถ้าอยู่ในนี้เราก็ต้องพาอะไรมาบางนิก อ๋อโอเคได้เลยนะครับถ้าน้องๆเข้ามาอยู่ในบั๊กนะครับข้อห้ามของการบั๊กนั่นก็คือ ห้ามยิงคนนะครับห้ามต่อย ห้ามห้ามทำ อะไรเลยนะครับกับคู่ต่อสู้เรานะครับ ยกเว้นนะครับยกเว้นแต่ว่าสิ่งที่ยกเว้นนี่คือบังเอียดไม่แนะนำให้ใช้นะครับคือแบบมัน มันอาจจะทำให้คนอื่นโกรธเราก็ได้นะครับเพราะว่ามันโกงนะครับมันโกง ถ้าเรามีอุปกรณ์ในการระเบิดหรือว่าปืนระเบิดนะครับเราสามารถยิงเขาได้ แต่พี่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าพี่ไว้ยิงคนเดียวก็พอนะครับ ตอนนี้ก็เราได้ยินเสียงมันยิงกันที่ป้อมนะครับทุกคน แต่เราก็จะอยู่เฉยๆของเราไปแบบนี้นะครับจนกว่าวงจะไม่อยู่กับเรานะทุกคน ถ้าวงอยู่กับเราตลอดเราก็จะไม่ออกไปไหนจนกว่าจะวินาทีสุดท้าย แต่ว่าถ้าวงไม่อยู่กับเราเราก็ต้องวิ่งออก ไปอยู่ขอบวงหรือว่ากลางวงนั่นเองนะครับ คือบางเอียดก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยขึ้นแดงได้สามซีซั่นเลยนะครับบางลิกกี่ซีซั่นแล้วบางลิก เฮ้ย สู้บังเอียดได้เลยบางลิกบางลิกเล่นมานานเลยนะ เดี๋ยวบังเอียดเปิดเสียงก่อนบังลิกเสียงเบาเกิน ก็ บังลิกจำได้ไหมว่าบังเอียดเริ่มเล่น Free Fire ตั้งแต่เดือนไหน จริงเหรอ จะถึงปีแล้วยังอะบังลิก อ๋อก็สรุปว่า บังเอียดยังเล่นไม่นานนะครับแต่ว่าบังเอียดก็เก่งมากเลยนะครับขึ้นแดงได้หลายซีซั่นมาก แล้วก็ไม่ใช่ขึ้นแดงธรรมดานะครับแบก เอฟ ซี มาก็นับรวมเป็นสิบเลยนะครับ และก็หนึ่งในนั้นก็คือเป็นบังลิกนะครับที่บังเอียดแบกขึ้นสองซีซั่นซ้อนนะครับ ใช่ไหมบังลิกสองซีซั่นไหม ในซีซั่นนี้ให้บังลิกแบกขึ้นแดงนะ คือซีซั่นนี้บังเอียดต้องต้องหวังบังลิกเนี่ยนะครับเพราะว่า บังเอียดเหลือแค่ Diamond ไอ วี แล้วตอนนี้เดี๋ยวก็ขึ้นแดงแล้วนะครับทุกคน คือที่บังเอียดพักพักพักไม่ได้พูดคือบังเอียดเหนื่อยนะครับทุกคน ก็ก็ดูแบบดูแบบนิ่งๆไปก่อนนะครับเราต้องทำใจนะครับธรรมดานะครับ แล้วก็เราจะได้รู้ด้วยว่าใน เกม Free Fire นั้นแต่ละ map ที่เราอยู่รอดและก็ได้แต้มนั้น มันใช้เวลาไปกี่นาทีนะ ถ้าตรงนี้น้องๆว่ามันไม่น่าดูน้องก็กรอไปที่ว่า วงสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวบังเอียดจะ warp ให้ก็ได้นะครับ warp ไปทีละวงทีละวงทีละวงนะครับ บังเอียด เห็นไหมทุกคนเดสโซนก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าตานี้เป็นไง ตานี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ วงแรกบีบสุดนะครับเหลือสามสิบสองนะครับ ปกติที่ว่าบังเอียดเล่นนะครับ ที่ว่า ตอนนี้ก็บังรินเช็ดมานะครับบังเอียดขออนุญาตไม่ตอบก่อนนะครับบังเอียดเพราะบังเอียดถ่ายคลิปอยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเปลี่ยนมุมบ้างนะครับเดี๋ยวน้องๆอาจจะเบื่อนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมาดูอะไรดีๆดีกว่าครับอืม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 ไม่ได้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  เดี๋ยวคลิปอาจจะติดเหลืองนะครับทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะเรียก airdrop โชว์น้องๆนะครับ วิธีการเรียก airdrop ก็ เราก็ดูบังเอียดโยนนะครับเดี๋ยว มันยังไม่ไม่ถึงเวลา เห็นเลยไหมบังเล็กเห็นไหม เนี่ยโยนไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะกิ้งกลับมาเรา แล้วก็ดูของบังเล็กบังเล็กจะโยนตรงไหนดูนะ นั่นไง บังเล็กโยนแม่นมากนะครับเดี๋ยวดูว่าของบังเล็กจะเก็บได้ไหม เดี๋ยวดูของบังเอียดว่าโอกาสพลาดมากไหม ลงมาแล้วของบังเอียด เฮ้ยบังเล็กหลุด เนี่ย เด็กกระโดดเพชรหลุดสุดยอดเลยบังเล็ก ลืมลืม มันกระตุกไงบังเล็กมันกระตุก ใครเก็บกระสุนบังเอียดไปวะ มาเก็บกระสุนก่อนเลยบังเอียดจะไปเก็บอันนี้มาก่อน เก็บมาทิ้งก่อนไม่ได้ โอเคเคลียร์เรียบร้อย ของมาลิกได้เลยอ่ะ โอ้พุ่มหญ้าเลยครับ มาลิกมีอ่าไอ้วอกี่ลูกครับ โอ้บังลิกโอ้ไม่ติดเรานะครับบังลิก เนี่ยเอามาตอนนี้อ่าหกลูกแปดลูก เอามาลิกเก็บไปเลยสี่ บังเอียดก็อยากเล่นสไนนะครับแต่ว่า สงสารคู่ต่อสู้นะครับน้องๆ ตอนนี้ก็ปาไปสิบห้านาทีแล้วนะครับ น้องๆดูกันเอาเองนะครับว่าในหนึ่งวันเราเล่นเกมฟีฟายได้กี่ตานะครับ เพราะว่าประมาณ หนึ่งชั่วโมงเราก็ได้เล่นประมาณไม่ถึงสี่ตานะครับ แล้วถ้าเราตายเร็วโอ้บังลิกเรียบร้อยแล้ว คนเลยบังลิกนูโดนมานูเป็นร้อยเลยนะบังลิก บังเอียดไปก่อนนะ บังลิกระวังด้วย ไว้เลยบังลิก แต่คนเข้ามาล่ะ ก็ก็ไม่มีด้วยบังลิก โอ้โห ตายยังเกลียด <laughs>